หนังสั้นเรื่องผลกระทบของเทคโนโลยีด้านการศึกษา โรงเรียนแห่งหนึ่งมีคุณครูคนหนึ่งชื่อมาโนชสอนนักเรียนในวิชาภูมิศาสตร์ ซึ่งครูคนนี้สอนนักเรียนทีไรนักเรียนง่วงและไม่ตั้งใจเรียนตลอด เราไปติดตามชีวิตของครูมาโนชกันเลยค่ะ
เราจะมาเรียนในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 127 นะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์จะมีอยู่ 5 เครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ 1 แผนที่ต่างๆที่ปรากฏอยู่บนผิวโลกนะครับ ที่อยู่ตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยจัดแสดงลงในวัสดุต่างๆนะครับ เช่นกระดาษ ยาง พลาสติก โลกทั้งใบ ต่างจากแผนที่ที่ใช้ข้อมูลในเชิงราบนะครับ ลูกโลกก็มี
อ๋อเหรอ
ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังนะนักเรียนสำหรับใช้ในการหาทิศทาง
เหรอ อะไร
หาจุดหรือวัตถุนะครับ โดยมีหน่วยเป็นองศาความคลื่นแม่เหล็ก
เพราะว่าตัวเอง
เป็นสื่อบันทึกข้อมูลในลักษณะคลื่นนะครับ
ก็ดูตามันสีเหมือนผีตาโบเลยอ่ะ
จบไปแล้วเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ 5 เครื่องมือนะใครหิวข้าวแล้วยกมือขึ้น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทานข้าวเราเอาการบ้านไปก่อนนะครับนักเรียน ไม่เยอะแค่ 20 ข้อนะครับนักเรียน 20 ข้อ เรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แต่ละชนิดต่างๆที่ครูพูดเกี่ยวกับความหมาย ประเภท แล้วก็การยกตัวอย่างการนำไปใช้นะ อยู่ในแบบฝึกหัดนะ อยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับ 20 ข้อ แต่ละข้อนักเรียนต้องเขียนโจทย์ด้วยลายมือนะ แล้วก็ เขียนคำตอบลงนะครับนักเรียน
แก
ว่า อะไรเป็นอะไร
ครูสอนอะไรก็ไม่รู้วันนี้น่ะไม่รู้เรื่องเลย
วิชาอะไร
วิชาครูมาโนดไง
อ๋อ
สังคม
สังคม เรียนไปเมื่อกี้อะเนาะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมอ่ะพวกเราจดงานมาเต็มเลยแกก็สั่งให้ทำตั้งแต่แบบฝึกหัดท้ายบทในหนังสืออ่ะไม่เคยสอนอะไรที่แปลกใหม่เลย
ทำท่าพูดอยู่คนเดียว
เออ
มีแต่พูดพูดพูดให้ฟังอ่ะ
น่าเบื่อมาก อีกอย่างก็สั่งงานแบบเยอะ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 มากไม่คิดเลยเหรอว่าแบบวิชาอื่นเขาก็สั่งอะไรเงี้ย
เอาจริงปะเราไม่อยากเรียนกับแกเลยวะ
ใช่
น่าเบื่อ
โคตรน่าเบื่อเออ
ทำไมไม่มีครูคนอื่นมาสอนสักทีอ่ะ
นั่นสิ นั่นน่ะสิ
ว่าแล้วก็ไประบายใน Facebook ดีกว่าพวกแกเตรียมคอมเมนต์ไว้เลยนะ
ระบายอะไร
ก็รอดูสิ
อ้าวครูมาโนชเป็นอะไรไปทำไมถึงดูเครียดๆซึม
ก็ดูนี่สิครับครูสุภกรผมไปสอนนักเรียนห้องนี้มาแล้วก็เจอคนนี้โพสต์ว่าให้ผมว่าสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องน่าเบื่อมากเลยครับ
ๆอ๋อแล้วทำไมถึงนักเรียนถึงโพสต์อย่างนั้นเหรอครูไปสอนนักเรียนแบบไหนเหรอ
อ๋อผมก็สอนตามปกตินะครับก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือตามแล้วก็ผมก็จะอ่านบรรยายจากหนังสือแล้วก็เขียน นะครับให้นักเรียนเขียนโน้ตตามอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สั่งงานให้นักเรียนทำเพื่อทบทวนความเข้าใจของนักเรียน
สงสัยนักเรียนอาจจะเบื่อนะผมลองเอาวิธีการสอนของผมไปลองใช้กับนักเรียนดูครับก็คือผมจะ นำเทคโนโลยีเข้ามา ใช้ในการช่วยสอนนะครับก็คือตัวนี้นะครับสมมุติผมสอนวิชาภูมิศาสตร์ผมก็จะ ให้นักเรียนดูเข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหา สถานที่ต่างๆที่สนใจจาก Google นะครับ
อ๋อนี่แหละครับครูสุภกร
เมื่อครูมาโนชได้รับคำแนะนำจากครูสุภกรแล้ว ครูมาโนชก็ได้ลองปรับกิจกรรมการสอนใหม่ โดยนำเทคโนโลยีมาเป็นฐานในการจัดการเรียนการสอน
เข้าไปตรงไหนให้เข้าไปที่ Google Map นะครับ Google Map ที่ครูโชว์ให้นักเรียนดูนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะ
เข้าไปที่ไหนหรอคะครู
นักเรียนต้อง search คำว่า Google Map นะครับนักเรียนแล้วก็กดค้นหาแล้วก็เข้ามามันจะเป็นหน้าอันนี้ของครูเลยเดี๋ยวครูจะพานักเรียนใช้งานว่าใช้งานยังไงนะครับ ใครไม่เห็นข้างหลังเห็นไหมครับข้างหลัง
เห็นค่ะ
นะครับต่อไปนะเมื่อทุกคนเข้าได้แล้วให้ทุกคนกดไปที่ค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าสวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ
นี่ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ครับนักเรียนถูกต้องเลยเด็กหญิงอีฟเก่งมาก นะครับนักเรียนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่นักเรียนได้ลองหัดใช้เครื่องมือไปแล้ว มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
สนุก
สนุกมากเลยใช่ไหมเพราะว่าครูให้นักเรียนลองใช้เทคโนโลยีนะครับที่ใกล้ตัวของเราเนาะผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทดลองใช้เครื่องมือจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวภาคต่อไปเดี๋ยวครูจะมี เครื่องมือชนิดอื่นๆมาให้นักเรียนลองใช้ลองทำนะครับเป็นอะไรนั้นก็ ขอยังไม่บอกนะครับนักเรียนให้นักเรียนไปลุ้นเอาเองแต่ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับนักเรียน
ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกๆคาบก็สนุกดีนะคะคุณครู
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่
โอเคนะครับครูเห็นนักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ครูก็มีความสุขนะครับในการสอน มากๆเลยนะครับ
ในปัจจุบันเราสามารถนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ ซึ่งเป็นการกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความสนใจในการเรียนเพิ่มมากขึ้น และผู้เรียนสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา สิ่งสำคัญคือผู้สอนต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยี เพื่อทำให้ประสิทธิภาพในการจัดกระบวนการเรียนการสอนเพิ่มสูงขึ้น